หลังจากทีม Fnatic คว้าแชมป์ทัวร์ Lock-In ทัวร์แรกของปี สองพันยี่สิบสาม มาได้ แท็กติกการเล่นที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรเด็ดประจำทีมของพวกเขา ก็ได้ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงกันอีกครั้งครับ นั่นคือการซื้อเกราะเบา หรือ Light Armor กันทั้งทีม ทุกราว เพื่อการพยายามแหกกฎ economy ของเกม Valorant และสร้างความแตกต่างที่นำสู่ชัยชนะ คลิปนี้ครับ เราจะมาล้วงแคะแกะเกากัน ว่าจริงๆ แล้วสูตรนี้มันจะใช้ได้ผลเห็นเป็นเรื่องเป็นราวแค่ไหน มีเกมไหนบ้างที่เขาชนะมาได้เพราะสูตรนี้ แล้วเราควรจะลอกเลียนแบบหรือไม่ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ เตรียมตัวให้พร้อมกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน สนับสนุนการวิเคราะห์โดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุดในเมืองไทย พื้นฐานของแผนเกราะเล็ก หรือ Light Armor ของ Fnatic คือพวกเขาเชื่อว่าการซื้อเกราะใหญ่ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นถ้าเทียบกับการซื้อเกราะเล็ก แล้วมีราวที่ได้เล่นปืนไรเฟิลเยอะขึ้น และโดนบังคับเล่น eco round น้อยลง พวกเขามองว่าสูตรเกราะเล็กนี่แหละคุ้มค่าแน่นอน เพราะ Boaster เคยบอกไว้ว่า ในความคิดของเขาไม่ว่าจะเกราะเล็กหรือเกราะใหญ่ สุดท้ายถ้าเจอปืนไรเฟิลที่อยู่ในมือความแม่นระดับนักแข่ง แล้วโดนยิงหัว ไม่ว่าจะเป็น Phantom หรือ Vandal เกราะเล็กหรือเกราะใหญ่ มันก็ไม่รอดอยู่ดี
Half shield means that you don't have to eco as much, which means you get more buys. And in theory, if someone's shooting at you with a Phantom, you're most likely dead if they headshot you anyway. There we go. So that's why we do half buys.
Yeah.
And it means we can buy more.
แต่แค่พูดไปก็ไม่เห็นภาพครับ เราต้องมาดูตัวอย่างกัน แมตช์ Fnatic ปะทะ LOUD map ที่ สี่ Lotus ราวที่ แปด ต่อ สิบเอ็ด นี่จะเป็นรอบที่แสดงให้เห็นถึง Impact แบบชัดเจนครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผู้เล่น สี่ คนในทีม Fnatic สามารถซื้อเกราะใหญ่ในราวนี้ได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่ซื้อ นี่มันทำให้เมื่อเขาแพ้ราวนี้ กลายเป็น แปด ต่อ สิบสอง ในรอบ Final Round พวกเขาก็ยังจะมีเงินซื้อเกราะเล็กกับปืนไรเฟิลเพื่อมาสู้ต่ออยู่ดี คือถ้าราวที่แล้ว Fnatic ตัดสินใจซื้อเกราะใหญ่แล้วแพ้ ราวนี้ครับทีม Fnatic จะต้อง eco แล้วก็เป็นราวที่ปิดประตูแพ้ไปเลยทำให้สูตรเกราะเล็กนี้ สามารถสร้างโอกาสให้เขาสู้กลับได้อย่างต่อเนื่องครับ
Jiggling the movement, everything to play for, and every player falling.
ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะบอกว่าถ้า Fnatic ซื้อเกราะใหญ่ ในราวนั้นก็อาจจะชนะไปแล้วก็ได้ เป็นทฤษฎีที่ดีครับทำให้ตรงนี้เราต้องมาเปิดสถิติดูกัน จากภาพนี้กราฟจะแสดงให้เห็นถึงโอกาสชนะ เมื่อใช้เงินจำนวนต่างๆ สู้กับ full buy ของฝ่ายตรงข้าม จะเห็นได้ว่ายิ่งใช้เงินน้อย โอกาสชนะก็จะยิ่งน้อยลงใช่ไหมครับ แต่เมื่อเรามามองโฟกัสที่กราฟเกราะเล็ก ที่เป็นแผนของ Fnatic คือแท่งสุดท้ายนี้ win rate มันจะอยู่ที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ขีดขาวๆตรงกลางเนี่ยคือค่าความผันผวน ถ้าเอาโดยเฉลี่ยก็คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งถ้าซื้อเกราะใหญ่ full buy มาเจอกัน แต่ละฝ่ายก็จะมีโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เทียบกับสูตรเกราะเล็กนี้เนี่ยจะมีโอกาสชนะ สี่สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะสามารถเล่นราวเพิ่มได้เป็น สอง ราว นั่นก็คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สอง กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่ง เพื่อนๆจะเลือกกันไหนครับ ทางทีม Fnatic เนี่ยเขาเลือกที่จะไม่สนใจเปอร์เซ็นต์ที่น้อยจนแทบจะไม่มีผล โดยหันไปเน้นให้สามารถเล่นไรเฟิลได้หลายราวมากกว่าทีมอื่น และใช้แผนกับ skill การยิงเข้ามาปิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้น ให้เรียกได้ว่าไม่มีผลกระทบกับการเล่นของพวกเขาเลย ดูจากความ flawless ของ Fnatic ในทัวร์นี้ก็น่าจะรู้ครับ
Yeah, the spike was planted, but there's no way the kills will come through. Chronicle gets the defuse. Valorant is
แล้วถ้าถามว่าไอ้จำนวน rifle round ที่มันมากกว่าทีมอื่นน่ะมันมากกว่าสักขนาดไหนกัน ตรงนี้ก็มีข้อมูลเช่นกันครับ ค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ของ rifle round ของทีมอื่นๆในทัวร์นาเมนต์จะเล่นได้ประมาณ หกสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ทางทีม Fnatic ได้เล่นถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่โดดเด่นมากเลยนะครับ แผนนี้ก็ทำให้ทีม Fnatic ได้เล่น rifle round มากอันดับหนึ่งของทัวร์เลยทีเดียว
I got half. Nice! Take Odin, take Odin. After in short. Nice, Leo. Nice, Leo.
และความจริงแล้วไม่ใช่แค่แผนเกราะเล็กเท่านั้นที่ทีม Fnatic ใช้ พวกเขายังเป็นทีมที่พยายามเล่น full eco ให้น้อยที่สุด เหมือนถ้าพวกเขามีกราฟนี้ในมือครับ เมื่อ Fnatic เงินน้อย ทีมเขาจะพยายามซื้อของให้อยู่ในระยะกลางๆของกราฟนี้ ไม่ใช่ full eco โยนทิ้งราวนั้นไปเลย ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าใช้เงิน หนึ่งพัน กับ สองพัน เนี่ย win rate จะเพิ่มขึ้นมา สอง เท่าทันที อย่างเกมที่เขาเจอกับนาวีในครึ่งแรก ตรงนี้ Fnatic โดนนำไป ห้าต่อหนึ่ง แต่พวกเขาไม่คิดจะ full eco เลยแม้แต่ราวเดียว พยายามบริหารเงินซื้อของจุกจิกตลอด กลายเป็นทำให้ครึ่งนั้น เขาสามารถกลับมา comeback ได้ หกต่อหก ครับ คือตอนนี้แค่พูดคำว่า Fnatic กับคำว่า comeback ชาวบราซิลเขาก็ขนหัวลุกกันหมดแล้ว มันไม่ใช่แค่ Fnatic ยิงดีกว่าแม่นกว่า เล่นดีกว่าแผนการเดินดีกว่า แต่มันคือส่วนผสมของการบริหารเงินทั้งหมดนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้ Fnatic สร้างช็อต comeback ในตำนานได้
Derke with one though. Angel and Shao, the only two that yeah, the spike was planted, but there's no way the kills will come through. Chronicle gets the defuse.
นี่พาเรามาถึงตัวอย่างยืนยันสุดท้าย ใน map สุดท้ายของ Fnatic ปะทะ LOUD ในรอบชิง map Icebox นี้ครับ ทีม LOUD จากบราซิล ได้เล่นไรเฟิลจำนวนทั้งหมด สิบห้า ราวปะทะกับทีม Fnatic ที่ได้เล่นไรเฟิลทั้งหมด สิบแปด ราวทำให้ Fnatic ได้เล่นมากกว่า สาม ราว ก็คือตัดรอบ eco ที่ทิ้งราวเสียไปได้ สาม ราวครับ ใน map ที่สูสีขนาดนี้ แน่นอนว่ามันส่งผลมหาศาลในระดับที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียว เพราะว่าราคาของมันก็คือแชมป์ lock-in นั่นเอง
You don't need to flash flank. You don't need to flash flank. Flank, flank, flank.
สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ ฟังแล้วสนใจอยากจะซื้อเกราะเล็กไประเบิดแผน สองร้อย ไอ คิว ใน rank เกมของคุณ ผมก็ต้องขอให้ทุกคนหยุดความคิดนี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าแผนนี้ถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อใช้สำหรับการแข่งขัน ในผู้เล่นที่มี aim ระดับเดียวกัน นั่นก็คือระดับเห็นเป็นตาย สู้กันวิต่อวิ เพราะว่า step เกราะเล็กจะอ่อนลงมาก ถ้าคุณอยู่ใน rank ที่ทุกคนชอบซื้อปืนกลเบามาวิ่งยิง ตรงนี้ครับมีผลมากเลย เพราะว่าเกราะใหญ่จะสู้กับปืนกลเบาง่ายกว่าเกราะเล็กเยอะ โดยจากสถิติแล้ว rank ที่ต่ำกว่า Plat จะชอบใช้ปืนกลเบาอย่าง Spectre ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของเราในแต่ละเกม ในทางกลับกัน Immortal กับ Radiant จะซื้อแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คือครึ่งครึ่งเลยนะครับ และ combo กับเรื่องนิสัยการชอบโดนยิงตัว ยิงเป้า ยิงหัวเข่าหรือตาตุ่ม อันนี้เนี่ยการใช้เกราะใหญ่จะช่วยให้เราอึด และช่วยให้เราชนะง่ายขึ้นเยอะเลย และสุดท้ายแผนเกราะเล็ก Fnatic จะได้ผลแบบนี้ มันต้องร่วมใจกันทำพร้อมกันทั้งทีม สี่ถึงห้า คน ไม่งั้นครับ ค่าเงินที่ประหยัดไปก็จะไปซ้อนทับมั่วราวกับคนอื่นในทีมเละเทะสำหรับ rank กลางๆทั่วไป แผนที่ดีที่สุดก็หนีไม่พ้นการดูทีมครับ ให้ไปใน flow เดียวกัน รอบไหนทีมซื้อเราซื้อ รอบไหนทีม save เรา save เอาให้พร้อมเพรียงกัน แล้วเอาเวลาไปโฟกัสกับอย่างอื่นก่อน เล่นไปจนถึงระดับสูง แล้วค่อยกลับมามองเรื่องนี้ทีหลังก็ยังไม่สายเกินไปแน่นอนครับ ทิ้งท้ายนะสำหรับเพื่อนๆที่เคยทักมาถามเรื่องทัวร์ช่วงปีที่แล้ว ที่รอบ overtime และ Boaster ยังซื้อเกราะเล็ก แล้วเหลือเงิน save ไว้ทำไม มันเป็นสูตรอะไรหรือเปล่า ผมก็เคยตอบไปแล้วนะครับ ว่าไม่มีอะไรมากมายนอกจากหลอน เขามัวคิดแผนแล้วกดซื้อปืนเซตนี้เป็น autopilot ลืมตัวว่าอยู่ใน overtime แล้วมัน save เงินไม่ได้ เจ้าตัวก็ออกมาบอกหลังจบเกมอยู่ครับ เขาเคยคิดแผนจนลืมซื้อปืนไปเลยก็มี
He, he has light shield! He actually has light shield!
Their way out.
Oh my god, it's over!
Trying to cut off rotations, and he fails.
It's over!
Buzz, flash, turns, spams! Oh, and it's all on Alfajer, and he cannot!
สุดท้ายแล้วข้อมูลสถิติทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณช่องพลาทูนที่เขาได้รับข้อมูลมาจากดีมาเดโรเวอร์อดีตนักวิเคราะห์ทีม เอ็น อาร์ จี มาอีกทีหนึ่ง ไปติดตามพวกเขาผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย และตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังว่างอยู่ ผมขอแนะนำให้ไปนั่งชิลๆดูผมเล่าเนื้อเรื่อง Valorant patch ล่าสุดผ่านคลิปด้านขวามือได้เลยสำหรับคลิปนี้good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ